อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 19 พฤศจิกายนนะครับ พศ 2565 ขณะนี้ก็เป็นเวลา 6:30 นนะครับ 6:30 นนะครับบางโตก็ตื่นตั้งแต่ประมาณ ตี 5 นิดๆแล้วนะครับ ก็มา อาบน้ำ สวดมนต์ตอนเช้านะครับสวดมนต์ตอนเช้าละหมาด ตอนเช้าเรียบร้อย ก็นั่งอัสการ์คือการรำลึกนึกถึงพระเจ้าตอนเช้า นะครับก็ วันนี้ก็นอนที่ร้านนะครับก็แล้วก็ น้องก็มาตะกี้เพิ่งมาเปิดร้าน นะครับ ก็ เช้าๆก็อยากให้ มีความสุขกันทุกเช้านะครับ แล้วก็ คือ บางโตไม่เคยลงคลิปเช้าขนาดนี้นะบางโตรู้สึกว่า ตื่นมาเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยก็ ละหมาดเช้าหรืออะไรเช้าเรียบร้อยแล้วก็นี่ อันนี้ไม่ได้มานำเสนอขายนะอันนี้บางโตกินมา อันนี้เข้ากระปุกที่3แล้วนะ กระปุกที่4แล้วสิเนี่ยกินจนลืมเนี่ยกระปุกที่4เนี่ย super oil ตัวนี้ super oil ตัวนี้อันนี้ไม่ได้มาเสนอขายนะเพราะว่าลูกค้าไปหาซื้อในเพจ Facebook เลยกระปุกหนึ่งอ่ะ290 2กระปุกอ่ะเท่าไหร่490หรือยังไงเนี่ยแหละ290 2 550 2กระปุก550ถามว่ามันดีไหม คนอื่นบางโตไม่รู้นะแต่เขาก็บอกว่ามันดีเพราะว่าบางโตก็ได้รับคำแนะนำมาจาก ญาตินะครับว่าลองกินดูสิก็คือบางโตน่ะเมื่อปีที่แล้วบางโตไปเช็คร่างกายคือหมอเขาบอกว่า red line นะของบางโตคือ เบาหวานความดันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะน้ำตาลในเลือดสูงอะไรในเลือดสูงอ่ะ บางโตก็ปล่อยมา แล้วเมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วอ่ะเวียนหัวแบบบ้านหมุนเลยนะตัวแบบเซไปเซมาตอนแรกนึกว่าเป็นเกี่ยวกับสายตาไม่ใช่ไม่อะไรเนี่ยหมอเขาก็บอกว่า ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วแหละหมอเขาบอกให้กินยาความดันเพราะความดันบางโตสูงแล้วก็น้ำตาลในเลือดสูงยังไงก็เป็นเบาหวานแน่นอน บางโตก็เลี่ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่กินยาพยายามกินไอ้พวกอะไรอ่ะ ตั้งโอมะระอะไรเงี้ยแต่มะระอ่ะบางโตไม่ถนัดคือมันโอ้โหขมมากกินแล้วก็อือหืนไปนะกินคำเดียวอ่ะเลิกกินไปอีก3 วันเพราะมันก็เลยตอบโจทย์ไม่ได้ว่าไอ้จะทำยังไงวะ ต้องไปกินยาหมอเหรอบางโตก็แบบเป็นจำพวกแบบ ยาหมอไม่ถนัดกินกาแฟกระป๋อง <laughs> ยาหมอบางโตไม่ถนัด คือบางโตก็ยอมรับบางโตไม่ค่อยชอบกินยาหมอ ไม่ชอบกินยาแผนปัจจุบัน บางโตก็หาผักหาอะไรของบางโตกินไป แล้วก็ มา มาพักพวกพี่ๆเขาแนะนำว่าเอ้ยเนี่ยกูกินตัวนี้อยู่ กินตัวนี้อยู่ดีนะ กินสักกระปุกหนึ่งก็เห็นผลแล้วบางโตก็โอ้ยมันจะมีดีอะไรบางโตก็มาเปิดดูใน Facebook ซุปเปอร์ออย เป็นน้ำมันมะระ เอ้ยเป็นมะระสกัดมะระขี้นกสกัด1แคปซูลอ่ะเท่ากับมะระขี้นกประมาณ15ผล ให้ผลดีมากเลยนะใครน้ำตาลสูงๆใครเวียนหัวใครมึนๆตอนเช้าเนี่ย กินเลย อันนี้บางโต พูดจริงๆนะกินเลยไม่ต้องคิดมากเลยนะครับเนี่ย290โอ้ยแลกกับสุขภาพที่ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็แบบไม่ค่อยมึนอ่ะถามว่ามันหายไปเลยไหมถ้าคุณนอนดึกคุณอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังมีแต่น้อย แต่บางโตเนี่ยคือแบบดีขึ้นเยอะมากนี่เข้ากระปุกที่4เดี๋ยวบางโตว่าจะไปซื้อมาเป็นเยอะๆ เพราะว่าบางโตคิดว่ามันกินแทนยาได้มันไม่มีอะไรเลยนะมันคือ อะไรนะ <coughs> มะระขี้นก แล้วก็ น้ำมันมะพร้าวแล้วก็เจียวกู้หลานเนี่ยบางโตดูในนี้ตลอดอันนี้บางโตก็เลย search หาว่าตกลงมันมีอะไรบ้าง เนี่ย นะครับ เดี๋ยวนะครับบางโตแป๊บหนึ่ง นะครับ มี เนี่ย นะครับตัวเนี้ย ก็มีเจียวกู้หลาน นะครับมี น้ำมันมะพร้าว
ใจสั่งซื้อโทร
เนี่ยมีน้ำมันมะพร้าวแล้วก็มี
ชาติอร่อยเรื่อง คุณ มีหนึ่งในสี่อย่างนี้คุณ
เดี๋ยวบางโตจะให้ดูเลย
น้ำมันสกัดที่มีความเข้มข้นเทียบเท่ากับมะระขี้นก15แถมยังมีเจียวกูหลานแล้วก็น้ำมันมะพร้าวอีกด้วยตัวมะระขี้นกมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิดที่ช่วยลดน้ำตาลในเลือดและรักษาระดับความดันในเลือดให้เป็นปกติครับ
เนี่ยฟังดูได้เลย
โดยทั้งหมดนี้ได้รับผลการรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกรับรองแล้ว ว่าไม่มีผลข้างเคียง แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อตับด้วยครับ เจียวกูหลานจะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดเลวหรือว่า LDL ส่วนน้ำมันมะพร้าวนะครับจะช่วยกระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมของร่างกาย
เนี่ย
หรือเรียกง่ายๆนะครับทำให้ร่างกายเราครับทำงานเป็นปกติ หรือว่าดียิ่งขึ้นครับ ผมคิดว่าอาหารที่เรากินเข้าไปทุกวันนี้นะครับ มันแฝงไปด้วยโทษ แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์นะครับ ด้วยกระบวนการผลิตหรือนวัตกรรมทางเคมีต่างๆ มันมาทำให้อาหารที่เรากินนะครับ รสชาติมันดีขึ้น พอเรากินเข้าไปนานๆนะครับ มันก็เลยเกิดการสะสม แล้วมันทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพเราครับ ถ้าใครคิดว่าตัวเองอ่ะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคพวกนี้ หรือว่าเป็นโรคนี้อยู่แล้วนะครับ นี่คือตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่ามันสามารถทานควบคู่กับยาหมอได้ผมเชื่อว่าในโลกนี้นะครับ
เนี่ยสำคัญมากเลย
ไม่มีใคร perfect 100% ที่จะกินแต่
บางโตกินแล้ว
clean แล้วก็ผัก ทุกอย่างอะครับ มันต้อง balance กัน พิเศษจากราคาปกติกระปุกละ
เนี่ย คือมีตาอย.ด้วยนะมี เนี่ย มีเครื่องหมาย GMP ด้วยนะรับประกันคุณภาพแล้วก็มีตาฮาลาลนี่ คือมุสลิมทุกคนจะให้ความสำคัญในเรื่องเครื่องหมายฮาลาลคือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ได้เจือปนเจลาตินไม่อะไรเลยนะครับแล้วก็ดีอ่ะ บางโตพูดได้เลยนะบางโตแบบไม่มีรายละเอียดไอ้เรื่องสรรพคุณทางยาอะไรหรอกบางโตรู้สึกว่ามันเป็นบางโตไม่ชอบกินมะระมีคนบอกว่ากินมะระทุกวันกินมะระน้ำพริกสิกินอะไรนะตั้งโอสิกินอะไรนะแต่ตั้งโอช่วยบางโตได้พอบางโตเวียนหัวมากๆความดันขึ้นเราจะรู้จะกินตั้งโอวันละ10 บาทไปซื้อตลาดเลย10 บาทแบ่งเป็น2มื้อเคี้ยวเลย กินกับข้าว สัก 2-3 วันจะดีขึ้น เราจะไปกินอะไรทุกวันกินผักเป็นวัวเป็นอะไรเลยมันก็แล้วมะระนี่มันมะระขี้นกนี่ยิ่งไม่ถนัดอย่าเลยกินชิ้นหนึ่งก็เลิกกินไปเป็น 2-3 วัน เพราะนั้นมันก็เลยตอบโจทย์บางโตได้แล้วราคามันไม่แพงอ่ะกระปุกละ290เนี่ยกระปุกละ290 2กระปุกเท่าไหร่400 500 500บางโตซื้อมา2กระปุกอะ550บางโตก็ซื้อทีละ2กระปุกเนี่ย ใครจะลองไปกินเนี่ยไปสั่งดูได้หรือจะสั่งกับที่บางโตก็ได้นะเดี๋ยวบางโตจะซื้อมาที10กระปุกมันจะได้รับส่วนลด10กระปุกมันแถมกระปุกหนึ่ง บางโตก็เอาไอ้กระปุกแถมมาไว้กินแล้วก็ใครจะแบ่งบางโตไปเนี่ยกระปุกละ290กระปุกละ290ลองเอาไปกินดูลองเอาไปกินดูแล้วก็ ไม่มีค่าจะส่งนะก็ใครสั่งต้นไม้ใครสั่งอะไรก็สั่งไปได้หรือใครจะสั่งแต่เนี้ยไปกินดู ก็ส่งไป บางโตจะแบ่งอ่ะแบ่งคือแบบมันมา10กระปุกแถมกระปุกใช่ไหมก็ถือว่าไอ้กระปุกที่แถมเนี่ยก็เป็นค่าส่งค่าอะไรให้ลูกค้าลองไปกิน มันกินนะคือแรกๆเนี่ยเขาบอกว่ากินวันละเม็ด กินวันละเม็ดเช้าเย็น แล้วก็มีพักพวกกันบอกว่ากินวันละ2เม็ดเช้าเย็นดีกว่า เขาบอกว่าถ้าบางโตยังไม่มีอาการอะไรพวกเนี้ยบางโตก็กินวันละ2เม็ดอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรเลยมันเป็น เหมือนน้ำมันตับปลามันจะมีอะไรเนี่ย มันเหมือนน้ำมันตับปลาเป็นแคปซูล แล้วถ้าหากปล่อยให้มันละลายนะ กลิ่นมันจะเหมือนน้ำมันมะพร้าวแล้วก็มีกลิ่นมะระรู้เรื่องเลยคือแบบเนี่ยอย่างมันติดอยู่ในคอบางโตจะเป็นอะไรที่กลืนอะไรอย่างเงี้ยยากมันจะติดอยู่เนี่ย สักพักหนึ่งเราจะรู้สึกเลยในคอเรามีกลิ่นมะพร้าว <laughs> กลิ่นมะพร้าวกับกลิ่นมะระอยู่ตรงนี้ ก็เลยบางโตก็มองว่า มันก็ช่วยเราได้กับไอ้เรื่องง่ายๆแค่เนี้ย มันทำให้เราตอนเช้าเราเฟรชขึ้น เรา รู้สึกว่าเราไม่มึนอ่ะรู้สึกว่าเราไม่มึนอันนี้เข้ากระปุกที่4บางโตเห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกแล้ว ก็ว่าจะไปหาหมอไอ้มันมึนมาอะไรมันก็ค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นมันทำให้ บางโตคิดว่าระดับน้ำตาลในเลือดเรามันคงจะลดอ่ะแล้วก็ ความมึนหัวมันจะหายไปอันนี้บางโตไม่ต้องเอาผลพิสูจน์อะไรบ้าบอไอ้อะไรที่เขาทำกันเป็นกิจจลักษณะอันนี้คือบางโตได้กับตัวเลย เนี่ย super oil ของไร่ไทยนะของไร่ไทยมีแบรนด์ มีเครื่องหมายฮาลาลมีตา GMP มีอย.มีอะไรเนี่ยดูได้เลยนะครับไม่โฟกัสอีกแล้วกล้องไม่โฟกัสมีตา เนี่ย กล้องไม่ค่อยโฟกัสก็ขออภัยมีตาทุกอย่างถูกต้องตามหลักศาสนาด้วยแล้วก็ดีด้วยเป็นโอ้ใครที่ไม่ชอบกินมะระหรือผักขมๆเนี่ยกินเถอะวันละ2 เม็ดเช้าเย็น ร่างกายจะมันไม่ได้แบบกินแล้วปิ้งพรุ่งนี้ดีขึ้นไม่ใช่นะ ก็ บางโตกินประมาณกระปุกหนึ่งเข้าไปอ่ะแล้วบางโตก็จะรู้สึกว่าแม่ง ตื่นเช้ามาแม่งดีเว้ย มันเวียนหัวแต่น้อยลงอ่ะแต่ก็ มีเพื่อนกันอ่ะบอกว่าไปเช็คระบบไปเช็คสายตามั่งเพราะว่าใช้โทรศัพท์ใช้อะไรอย่างเงี้ยบางที สายตามันอาจจะเป็นก็คือจะมีบางทีคือเพ่งมากๆปวดหัว อันนี้ดี290แลกกับ ไม่ต้องตื่นมาแล้วอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องตื่นมาแล้วเดินโคงเคงโคงเคงอ่ะ โอ้โหคุ้มระดับอายุ47อย่างพวกเราอะนะ บางโตเนี่ย47แล้วทำงานมาทั้งชีวิตมันก็เลยร่างกายมันก็เลย ล้า นะครับก็เนี่ย290 2กระปุกเท่าไหร่550ที่บางโตซื้อมานะบางโตจะซื้อทีละ2กระปุก แต่ใครจะสั่งใครจะแบบเฮ้ยมันดีว่ะบางโตมาลองกินดิก็สั่งเข้ามาก็ไอ้290นี่แหละ ก็เดี๋ยวบางโตก็จะไปซื้อทีละ10กระปุก แล้วก็มันก็แถมมันก็เลยมีแถม แล้วก็ส่งไปกับต้นไม้หรือใครบอกว่าเอ้ยส่งมาต่างหากคิดค่าส่งไหมก็ไม่คิดก็เอาไอ้กระปุกที่แถมนี่แหละเป็นค่าส่งค่าอะไรไปก็คือแบ่งกันกิน บางโตก็คือบางโตก็อยากได้ที่ราคาที่มันถูกลงอ่ะ บางโตก็อยากได้ตัวแถมอ่ะพูดตรงๆ อยากได้ตัวแถม อยากได้ตัวแถม แล้วใครสั่งหลายกระปุกบางโตถ้าบางโตสั่งมียอดมันก็จะมีลดหลั่นราคาให้อีกนะบางโตก็จะลดหลั่นราคาให้ก็คือ ไม่อะไรอ่ะก็ขอแค่ว่าสุขภาพดีกันทั่วหน้ามีความสุขก็คือบางตัวจะไม่มีมาแบบมาค้ากำไรอะไรกับไอ้เรื่องพวกนี้หรอกเป็นค่าส่งเป็นค่าอะไรเป็นนู่นนี่นั่นอ่ะคือบางตัวกินแล้วมันดีอ่ะมันดีมันทำให้กูไม่ต้องไปแต่ใครที่หาหมออยู่แล้วกินยาก็ไปกินยานะคือร่างกาย มันจะ restart กลับมาคงไม่ได้แล้วแหละก็คือควบคุมไว้แต่ใครที่ยังไม่ได้กินยาเรื่องเบาหวานความดันหรือว่าหมอบอกว่าเอ้ยกินวันละครึ่งเม็ดสิอะไรเงี้ยเริ่มมีแล้วอ่ะบางโตคนนึงแหละ ไปหาหมอมาแล้วหมอบอกต้องกินยาความดันวันละครึ่งเม็ดแล้วก็ให้มาเช็คร่างกายทุก6 เดือนเพราะว่า ค่าน้ำตาลในเลือดมัน red line คือแบบอีกนิดเดียวคือแบบ นิดเดียวมันก็กลายเป็นอะไรเขาเรียกอะไรโรคเบาหวานแล้ว โตก็กินผักกินหญ้ากินอะไรพยายามกินข้าวให้น้อยกินต้มๆแต่มันเลี่ยงไม่ได้หรอกมันเลี่ยงไม่ได้หรอกไอ้ที่พูดตามแนววิชาการอ่ะมันทำในชีวิตจริงแม่งยาก ยากโคตรๆเราจะมาเลือกอาหารอะไรมากมายกินมันไปตามภาษาพวกเราอะนะตามภาษาบางโตอย่าบอกพวกเราบาง พี่ๆเพื่อนๆบางท่านที่ใช้ชีวิตมีระเบียบกว่าบางโตเยอะบางโตอะไรกินกันไปวันๆสั่งแต่ของเซเว่นเนี่ยถุงเซเว่นเต็มบ้านเลยทุกอย่างเซเว่นชีวิตบางโตฝากอยู่กับเซเว่นโทรสั่งเขาก็มาส่งเซเว่นอยู่ตรงนี้ นะครับดีจริงดีจริง ซุปเปอร์ออย อันนี้คือไม่ได้ค่าโฆษณาไม่ได้อะไรจากเขานะแต่บางโตกินแล้วดีจริงตอนเช้าบางโตต้องกินทุกวันบางโตก็ บางคนอายุเท่าเรามันต้องเป็นเนี่ยกระปุกละ250ไอ้ของ290 2กระปุก550น่าจะใช่น่าจะใช่ เนี่ยใครจะเอาก็บางโตจะได้สั่งมาเยอะๆคือสั่งมาก่อนแล้วกันบางโตจะได้สั่งมาเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวบางโตก็ กระจายออกไปอ่ะบางโตจะได้ขวดแถมบางโตก็อยากให้กินนะเพราะว่า คือใครอายุเท่าบางโตแล้วมันมีอาการพวกนี้ทุกคนแหละมึนหัวเวียนหัวค่าน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยมันช่วยได้ แล้วก็อันนี้ น้ำมันเหลืองแม่อ้อย น้ำมันเหลืองแม่อ้อยน้ำมันเหลืองแม่อ้อยไม่ทำไมอ๋อมันจะกล้องมันจะโฟกัสแต่หน้าบางโต นี่เดี๋ยวเอาหน้าออกก่อนนี่ น้ำมันเหลืองแม่อ้อยเห็นตามนี้แล้วกันกล้องมันไม่ค่อยโฟกัส สรรพคุณดีๆราคาโดนๆขวดละ100ไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับเป็นน้ำมันเหลืองที่ดีมากเนื้อน้ำมันเดี๋ยว เนื้อน้ำมันดีมากบางโตก็ มีที่แกะแล้วอ๋อ มีที่แกะแล้วก็เอาไปใช้กันข้างนอกเนาะ มีที่แกะแล้วไหม แกะเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเอาไปใช้ข้างนอกกันหมดแล้ว ครับที่บางโตจะมีไว้ทุกที่เลย บางโตจะมีไว้ทุกที่เลยนะครับ จะมีไว้แบบ ทุกที่ นะครับในรถในอะไรมีหมดนะครับก็เป็นน้ำมันเหลืองที่สรรพคุณดีๆราคาโดนๆนะครับอันนี้คือมีครูบาอาจารย์นะไม่ใช่กะโหลกกะลานะนี่ก็ไฟไหม้น้ำร้อนลวกทาถูทวดคัดทาถูนวดคัดจมูกสูดดม น้ำมูกไหลนะครับเวียนหัวเวียนศีรษะเป็นหวัดคัดจมูก นี่ ลำมะนาดเหงือกบวม ปวดฟันมันเทาได้นะมันเป็นสมุนไพรที่มันไม่มีสารเคมีอ่ะมันไม่มีสารเคมีนะ มันเป็นสมุนไพรเลยอ่ะการบูนเมนทอนอะไรพวกเนี้ยนะครับการบูน แล้วก็อะไรนะโอ้โหมีหลายอย่างนะแม่ไปซื้อวันนั้นก็พาแม่ไปซื้อ มาแม่ไปซื้อที่สำเพ็ง เป็นร้านที่ขายสมุนไพรพวกเนี้ยนะครับก็ไปซื้อตามสวนช่างมามันจะมีตาช่างของเขาอะโอ้กว่าจะผสมได้แต่ละคือทีละ100 ขวดหรือ200ขวดก็พอสมควรเหมือนกันนะเนี่ย ขวดละ100นะครับ ก็สรรพคุณดีๆราคาโดนๆครับแล้วก็เป็นน้ำมันสกัดที่สกัดเย็น นะครับใช้กรรมวิธีในการสกัดเย็นแล้วก็ ไม่มีพิษมีภัยก็ทำให้ร่างกายเฟรชขึ้นดีขึ้น นะครับแล้วก็ สดชื่น ขวดละ100ไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุนะอันนี้ขายมาหลายปีแล้วนะ <laughs> ขายมาหลายปีแล้วนะครับก็มีลูกค้าประจำ ก็ท่านใดเป็นลูกค้าประจำหรืออะไรที่ใช้แล้วดียังไงคอมเมนต์บอกใต้คลิปคอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับก็จะสั่งมาก็สั่งแบบต้นไม้แหละ LINE @littlegarden นะครับของเขาดีจริงๆนะซื้อ10ขวด แถม2ขวดเลยนะ นี่ ซื้อ10ขวดแถม2ขวดนะนี่ นะครับ10ขวดแถม2ขวดขอ1,000 เดียวขวดละ100ไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุนะครับก็สั่งต้นไม้สั่งอะไรก็สั่งได้100ไม่แพงหรอกนะครับเพราะว่าโอ้ มันทำเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านอ่ะใช้ต้นทุนสูงต้นทุนสูงนี่ขวดก็เป็นขวดแก้วนะไม่ได้ขวดพลาสติกนะ นี่แล้วก็มีที่ปิดอย่างนี้นะครับ สูดดมได้อะไรได้นะครับแมลงสัตว์กัดต่อยนี่ ตะขาบกัดมดกัดอะไรกัดนี่ดีนักแลนะครับดีเลยดีเลยนะครับก็จะแพ็คไปแบบนี้ขวดละ100ไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุนะครับ10ขวดแถม2ขวด1,000 เดียวไม่มีค่าจัดส่งไปกับต้นไม้ไปกับอะไรถ้าสั่งต่างหากก็เดี๋ยวไปต่างหาก นะครับ ก็เนี่ยมีมานำเสนอ นะครับก็ไอ้ super oil นี่จะซื้อไม่ลุกคือแบบเป็นอะไรที่บางโตกินแล้วตอนแรกบางโตไม่เชื่อเลยนะไอ้เรื่องพวกนี้แม่งโกหก คืออะไรมันจะสู้ยาหมอได้มันจะช่วยได้เหรออะไรบางโตไม่มีความเชื่อไอ้ของบำรุงร่างกายของอะไรพวกเป็นแคปซูลเป็นอะไรบางโตจะแบบ แม่งโกหกรู้สึกเองคิดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้บางโตใส่ชุดละหมาดอยู่ชุดโต๊ะ ไม่ได้ชุดนอนนะนี่คือชุดละหมาดชุดนอนบางโตไม่มีบางโตมีเสื้อยืดตัวเหนือกางเกงนอนตัวหนึ่งนั่น อยู่ที่เนี่ย ก็คือแต่ก่อนบางโตคิดว่าแม่งโกหกแม่งแบบเอามาโปรโมทเอามาคุยกันแล้วก็ไม่มีอะไรมีแค่น้ำมันกระจอกกระจอกแล้วอะไรอย่างเงี้ยใส่ทำซะแพง กระปุกหนึ่งบรรจุ60เม็ดกินเช้าเย็นก็ได้15วันกินกระปุกหนึ่งก็รู้ผลแล้วถ้าลูกค้าที่เป็นอยู่ถ้าลูกค้าจะรู้เพราะตื่นมาอาการตื่นมามึนกับอาการตื่นมาไม่ค่อยมึนมันจะต่างกันเราจะรู้เลยตัวเราเองเนี่ยจะรู้ตอนแรกบางโตคิดว่ามันโกหกคิดว่ามันแบบไม่จริงหรอกแม่ง ก็กินมันไปอ่ะก็เขาแนะนำมาก็เอาวะเอามาให้กูกินกูก็กินวะ แล้วก็ซื้อมาเองแล้วโอ้แม่งดีจริงเว้ยอันนี้คือถ้าบางโตใช้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์กับบางโตบางโตจะไม่บอกใครเลยคือก็ทิ้งไปเลยถือว่าไม่ได้เรื่องอย่างน้ำมันเหลืองแม่อ้อยนี่ก็คือว่าไม่ได้ซื้อมาขายเพราะความเป็นแม่ความเป็นอะไรไม่ใช่นะคือมันใช้แล้วมันเกิดประโยชน์จริงๆมันใช้แล้วมันดีจริงๆคนเอาไปใช้ละมานาดเหงือกบวมอะไรเนี่ย ลูกค้าบางโตนี่ 3-4 ปีแล้วนะซื้อทีละแพ็คทีละแพ็ค 2-3 เดือนซื้อที 2-3 เดือนซื้อทีใครต้องการก็สั่งมาได้มันดีจริงมันไม่ใช่ดีเล่นๆมันดีจริง2อย่างเนี่ย ติดตัวบางโตเลยนะ super oil เนี่ยอันนี้กินกระปุกที่4แล้วก็คือยอมรับ คือบางโตไม่รู้หรอกว่าค่าน้ำตาลความดันอะไรบางโตมันจะขึ้นมันจะลงยังไงอ่ะแต่พอบางโตกินแล้วตื่นมาเนี่ยอาการเวียนหัวอะไรมันน้อยลง แล้วก็รู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันไม่เมื่อเสือ เพราะมันเป็นมะระสกัดขี้นกแล้วก็ มีเจียวกู้หลานมีน้ำมันมะพร้าวมีอะไรก็ไม่รู้อะในเนี้ย ก็ใครซื้อก็ไปอ่านเอาแล้วกันตัวหนังสือมันเล็กก็ดูในเพจเอานะครับ ก็ใครจะเอาบางโตก็ขายกระปุกเดียวก็ราคาตามในเพจอะไม่ได้เอากำไรราคาตามในเพจอะ290 2กระปุกก็550นะเพราะบางโตสั่งมาทีเนี่ยไปสั่งได้เลยหรือใครจะสั่งผ่านบางโตก็ได้ใครสั่งผ่านบางโตบางโตก็จะไปสั่งมาทีละ10กระปุกบางโตจะได้กระปุกแถมไง บางโตอยากได้กระปุกแถมคือ ได้เอามากินก็ถือว่าไอ้กระปุกแถมน่ะก็คือเป็นค่าส่งเป็นค่าอะไรไปแล้วกัน ง่ายๆสบายๆก็แบ่งกันกิน นะครับมันดีจริง2อย่างเนี่ยบางโตการันตีเลยมันดีจริงน้ำมันเหลืองแม่อ้อยก็มันดีจริง น้ำมันเหลืองแม่อ้อยนี่ไม่ได้เอากำไรนะกระปุกขวดหนึ่งก็100 12 ขวดก็1,000นะครับเนี่ยน้ำมันเหลืองแม่อ้อยนี่คือช่วยแม่ขายนะครับแม่จะได้มีรายได้แล้วเขาทำของเขาตามภาษา คนอยากมีรายได้ทำเล็กๆน้อยๆนี่แล้วมันดีจริงมันดีจริงไม่ใช่ดีเล่นๆนะเอาลองไปใช้ดูลูกค้าขาประจำบางโตมีเยอะบางทีสั่งล่วงหน้ากันเลยเพราะว่าบางทีแม่อ้อยก็ไม่ได้ทำคือมันทำทีมันใช้ต้นทุนเยอะแล้วก็ มันเหนื่อยอ่ะเขาก็เลยทำบ้างไม่ทำบ้างแต่ก็เขาก็ทยอยทำเรื่อยๆก็เพิ่งไปซื้อของมาเมื่อเดือนที่แล้วเอ้ยไม่ใช่เดือนที่แล้วนี่ต้นเดือนเนี้ย พาแม่เขาไปซื้อของที่สำเพ็งมาก็บอกว่าอยากให้แม่ทำเพราะว่า เขาบอกว่าเขาทำก็ไปก็เขานานๆทำทีเพราะว่า ทำปริมาณน้อยๆไม่คุ้มแล้วก็มันต้องเกณฑ์คนอ่ะเกณฑ์คุณกบเกณฑ์อะไรมาช่วย ก็เกรงใจลูกก็บอกไม่ต้องเกรงใจลูกหรอกทำเถอะเพราะมันมีประโยชน์มันดีนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับก็จะสั่งอะไรก็ใต้นี้เลย Little Garden สั่งได้เลยนะครับนี่ใน Facebook ใน YouTube ใน Facebook ก็ข้างบนนี่ Little Garden นะครับ ก็ของดีๆราคาโดนๆครับก็อยากให้สนับสนุนน้ำมันเหลืองแม่อ้อย ของดีของดีของดีจริงดีจริงบางตัวอธิบายเรื่องพวกนี้ไม่เก่ง เนี่ยเพราะว่าบางโตไม่ถนัดการพูดตามแพทเทิร์นบางโตจะใช้ความรู้สึก บางโตเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกในการกินในการใช้แล้วมัน ความรู้สึกบางโตคือแม่งมันดีจริงพูดภาษาบ้านๆเลยแม่งดีจริงมันทำให้เรา ไม่เอ๋อ ก็เพราะนั้นก็แนะนำใครที่แบบไม่อยากให้มันเป็นมึนๆอึนๆอย่างเงี้ยใช้ แล้วก็ใครที่ใช้ <coughs> อย่างน้ำมันเหลืองแม่อ้อยเนี่ยใครที่ใช้อยู่ก็คอมเมนต์บอกลูกค้าท่านอื่นที่จะได้ซื้อเนี่ยคอมเมนต์บอก ลูกค้าท่านอื่นเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันดีจริงไหมดีจริงไหมดีไม่ดีคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาเลยว่าเอ้ยมันไม่ดีนะบางโตเนี่ยมันใช้แล้วเป็นไงมันดีนะบางโตเป็นไงเหมือนต้นไม้เหมือนอะไรเนี่ยเอ้ยต้นไม้บางโตส่งไปแล้วมีปัญหาอย่างนี้คอมเมนต์บอกเลยมา บอกในไลน์บอกในอะไร มันก็ได้แหละแต่ว่าบางโตอยากให้คอมเมนต์บอกเพราะว่าลูกค้าเจ้าอื่นที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมียังไงบางโตไม่ชอบให้มาหมกเม็ดซุบซิบซุบซิบกันไม่เอาก็คือบอกไปเลยว่ามันดีหรือไม่ดีมันอะไรอย่างเงี้ยบางโตจะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็มันก็เป็นแนวทางในการทำการค้าของบางโตต่อไป ก็อยากให้ช่วยสั่งต้นไม้นะครับเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายมีก็บางโตก็ยอมรับอะบางโตไม่มีที่ไม่มีทางบางโตก็ต้องมาเช่าที่ บางโตไม่มีคนไม่มีใครก็ตัวคนเดียวก็ต้องช่วยเอาน้องๆมาช่วยเพราะนั้นน้องๆมาช่วยงานอ่ะเขาก็ต้องมามีค่าแรงมีค่าอะไรบางโตก็หาตังค์จ่ายค่าแรงน้องๆอะไรเงี้ยตัวบางโตไม่เท่าไหร่หรอกบางโตก็ถือว่าบางโตทำในสิ่งที่รักที่ชอบบางโตก็มีความสุขบางโตใช้ชีวิตบั้นปลายแบบนี้ นะครับก็กู้หนี้ยืมสินมาแหละเปิดร้านเช่าที่ลุยทำตามฝัน จะหนักจะเหนื่อยกัดก้อนเกลือกินก็เอาเพราะมันทำตามฝันคนเราในชีวิตมีโอกาสทำตามในสิ่งที่รัวเร็วฝันที่ตัวเองฝันสักครั้งในชีวิตก่อนจะตายเนี่ยมันทุ่มสุดตัวแหละ หมดตัวมันก็ทุ่มเนี่ยแหละบางโตกำลังทำตามฝันและทำในสิ่งที่บางโตบอกอยู่ นะครับก็ใครที่ชอบต้นไม้ใครที่ชอบงานศิลปะแนวนี้ ก็ ฝากเป็นกำลังใจเป็นแรงใจแรงเชียร์ถ้าแบบยังไม่อยากซื้อตอนนี้ก็ฝากกดถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามใน YouTube ใน LINE ในเฟซให้บางโตหน่อย นะครับหรือใครที่เห็นผลงานสวยๆแล้วอาจจะเอาไปปลูกเลี้ยงบางโตส่งมอบสิ่งที่ดีมีความสุขบางโตเลี้ยงมาเลี้ยงต้นไม้ด้วยความแบบ โอ้โหส่งมอบสิ่งดีๆให้เอาพูดง่ายๆแล้วกันต้นไม้บางโตทุกต้นไม่ได้เอาของกระเลวกระลาไปให้เลี้ยงทำสวยออก แล้วก็ ไม่มีอะไรปิดบังไม่มีอะไรหมกเม็ดไม่ได้แบบใส่ปุ๋ยเคมีฉีดพ่นยาแล้วก็บอกไม่ได้ใช้นะไม่ใช่อะไรนะไม่มีบางโต เป็นมุสลิมบางโตทำการค้าด้วยความจริงใจเพราะนั้นหลักศาสนานี่บางโตถือว่ามันเป็นบรรทัดฐานของชีวิตของบางโตนะใครจะใช้หลักอะไรไม่รู้แต่บางโตใช้หลักการศาสนาเพราะว่าเป็นบรรทัดฐานของชีวิตบางโตเพราะบางโตต้องกลับไปหาพระเจ้าของบางโตและบางโตต้องเอาผลงานไปนำเสนอต่อหน้าพระองค์เพราะฉะนั้นถ้าบางโตทำผลงานเหี้ยๆกะเลวกะลาด บางโตก็จะโดนลงโทษบางโตก็จะโดนต้องคำสาปบางโตก็จะโดนอะไรเยอะแยะเลยเพราะนั้นบางโตทำทุกอย่างให้ไป เอาผลงานไปนำเสนอพระเจ้าด้วยความแบบมีความสุขอ่ะแล้วบางโตก็จะได้กลับบ้านเก่า ได้ใช้ชีวิตเสวยสุขตามที่บางโตได้เก็บสะสมบุญมา เท่านั้นเองนะครับการใช้ชีวิตของโตเรียบง่ายอ่ะไม่มีอะไรซับซ้อนต้นไม้บางโตทำก็เรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนแล้วมันก็ไม่ยาก แล้วมันก็ส่งมอบผลงานที่ดี งามแล้วก็สร้างความจำเริญให้กับท่านลูกค้าทุกๆท่านเราอยากได้สิ่งใดเราอยากได้ความดีเราอยากได้ความจำเริญอะไรเราส่งมอบสิ่งนั้นให้ลูกค้าให้เพื่อนให้อะไรไปแล้วพระเจ้าจะประทานสิ่งที่เรามอบสิ่งดีๆให้ผู้คนเหล่านั้นไป ทุกคนให้เงินบางโตเพราะคาดหวังว่าต้นไม้บางโตอะไรมันจะทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองมันจะทำให้เขามีความสุขความเจริญเพราะนั้นสิ่งที่ให้บางโตมาบางโตก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วพระเจ้าก็จะมอบความจำเริญให้เพราะเราซื่อสัตย์จริงใจกันส่งมอบความจริงใจความดีงาม ให้กันมันเป็นหลักสูตรง่ายๆแต่มนุษย์ทุกวันเนี่ยมันจะมีเล่ห์มีเหลี่ยมมีอะไรไม่รู้บ้าบอคอแตก ไม่เอา อย่ามาใช้กับบางโตเลยบางโตขอร้อง อะไรก็แล้วแต่บางโตลงขายของอย่ามาหักคออย่ามาอะไรบางโตเลยถ้าบอกสู้ราคาไม่ไหวเนี่ยลดให้อีกหน่อยอะไรมาคุยกัน นะครับมาคุยกันไม่ใช่แบบจะเอาเท่านี้ให้ราคาแค่นี้ไม่ได้ก็ไม่เอาอย่างเงี้ย ไม่อย่า คือแบบ ค้าขายกันจริงใจกันเถอะนะครับ ก็ขอบคุณท่านลูกค้าทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนวันนี้ก็สาระตอนเช้านิดๆหน่อยๆ24 นาทีเล่นปะคุยเล่นไปคุยเล่นมา24 นาทีครับสำหรับวันนี้ก็มานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ